เอาละอ่าสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับช่องลุงอ๊อฟกับป้าแตน โอ้ทำไมมันมืดจัง วันนี้เราจะมาบอกยาที่เราใช้กันประจำในหน้าร้อนนี้หรือเปล่า ใช้ได้ทุกหน้าหรือเปล่า
อืม
ใช้ได้ทุกหน้าเนาะ แต่ว่านี่คือที่เราจำเป็นที่เราต้องมีในสวนนะคะ อันนี้เอามาออกมาหมดหรือยัง
ยัง
เอา โอ้โห อันนี้ก่อนเลยเอาไหนก่อน
นี่อัน นี้
อันนี้คือ อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ นี่คือแคลเซียมโบรอน
ขั้วเหนียวติดตก
ขั้วเหนียวติดดก ลดการหลุดร่วงของผล เหรอ ช่วยเพิ่มผสมเกสร อาจจะเป็นไปว่าแคลเซียมโบรอนนี่ เราของยี่ห้อไหนก็ได้ แต่เราว่าใช้ยี่ห้อนี้ โซตัส แล้วก็ แมกนีเซียม เป็นยาที่เราต้องติดเอาไว้เลยนะเนี่ย ช่วยให้ใบเขียวเข้ม แล้วก็อะไรนะ เติบโตของพืชเหรอ ของโซตัสเหมือนกัน เราไม่ได้ขายนะคะ อันนี้ก็สังกะสี
จำเป็น อันนี้จำเป็น
อันนี้จำเป็นมาก นี่คือจำเป็นมากๆเลยคือสังกะสี อะไรนะ ช่วยอะไรนะ ทนต่อสภาพแวดล้อมเหรอ เขาเรียกอะไรอีกอย่างหนึ่งอะ
ไอ้ปรับสภาพอากาศ
ปรับสภาพอากาศก็ของโซตัสเหมือนกันชอบของโซตัส
นี่ปุ๋ยเอ้ยนี่ปุ๋ยที่เราใช้
อะไรอันนี้บอกแล้ว
เนี่ยต่อไปก็เป็นยา
แล้วก็ไหน อัน อันนี้ทั้งหมดที่พูดไปเมื่อกี้มันคือ
ปุ๋ยฮอร์โมน
ปุ๋ย อันนี้มันเป็นปุ๋ยฮอร์โมนที่เราใช้เสริมพืช
เราใช้แค่นี้เนี่ย
เราใช้แค่นี้
แล้วก็ไอ้นี่จับใบ
อันนี้คือจับใบ
สารเพิ่มประสิทธิภาพ
สารกำ เพิ่มประสิทธิภาพให้กับปุ๋ยกับยาที่เราฉีด นี่เป็นสารจับใบ แล้วก็
ต่อไป
ต่อไป
นี่
นี่คือ
เชื้อรา
อันนี้คือเชื้อรา แมนโคเซป ชื่อสามัญนะคะ เราไม่ต้องใช้ของยี่ห้อนี้ก็ได้ เราใช้เนี่ยที่มันเป็นชื่อสามัญแมนโคเซปเนี่ย มันช่วยอะไร
ตัวนี้ขาดไม่ได้
ตัวนี้ขาดไม่ได้
ราน้ำค้างใบจุดใบไหม้ราแป้ง
ราน้ำค้าง อะไรนะ
ได้หมด
ราน้ำค้าง
เชื้อรา
เชื้อรา ได้หมด แล้วก็
ต่อไป
ต่อไป
เป็นยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลง
อันนี้คุมไข่ด้วย
อันนี้คุมไข่ด้วย บูโพเฟซิน ชื่อสามัญบูโพเฟซินนะคะ อันนี้เราไม่ได้ขายนะ อันนี้ไว้กำจัดแมลงอะไร
ได้เพี้ยไฟเพี้ยแป้งแมงหวี่ขาวไรแดงหมัดกระโดดคุมไข่ได้
ข้าพูดตามไม่ทันนะ
อันนี้กลุ่มต้องต้องดูกลุ่ม
คุณได้ยินไหมเนี่ย นี่กลุ่มสิบหก ถ้าเกิด โอ้ย มันทำไมไม่โฟกัสวะ คน คนถ้าเขารู้ก็จะรู้ว่ากลุ่มอะไร แต่ว่าเราข้ามไปก่อนเรื่องกลุ่ม
นี้ไวออยก็คุมไข่เหมือนกัน
อันนี้ไวออยคุมไข่เหมือนกัน
มันเป็นยาอ่อน
ชื่อสามัญ ยาอ่อน เราใช้ยาอ่อนกับยาแรงผสม เอ้ย สับกัน
สลับกันฉีด
สลับกันฉีดเพื่อไม่ให้เขาดื้อยาใช่ไหม
ใช่
โหเยอะแยะมากมาย
เยอะๆนี่
แล้วก็อะไรอีก
อันนี้เพลี้ยไฟแมงวีขาว
อันนี้เพี้ยไฟแมงหวี่ขาว อะซีทามีพิษ
นี่หน้าร้อนใช้ตัวนี้
นี่หน้าร้อนใช้ตัวนี้เลยนะ มีอะไรอีกไหมที่จำเป็น
แล้วก็สลับ
อ้าว อันนี้ยังไม่ได้แกะ
อันนี้เพิ่งเอามา เพิ่งซื้อมา
อะบาแมกติน อะบาแมกติน
เป็นยาอ่อนเหมือนกัน
ยาอ่อน ยากำจัดแมลงอะไรอะ
ได้ทุกอย่างหนอน หนอนชอนใบ
หนอนหนอนชอนใบ เอามาฉีดสลับกัน
ขีดสลับ
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ตัวนี้ก็อะไร มาเอ็ก
อีมาเอ็ก
อันนี้กำจัดหนอน
อันนี้กำจัดหนอน อีมาเมกตินเบนโซเอต
ได้ทุกหนอน ได้ทุกหนอน
ชื่อสามัญมันนะคะ ได้ทุกหนอน อันนี้คืออะไร
อันนี้เพี้ยไฟ
อันนี้เพี้ยไฟ ไทอามีท็อกแซม อ่านถูกป่ะไม่รู้เนี่ย อันนี้คือเพี้ยไฟนะ โอ้โห ยามันเยอะแยะมากมาย แต่เราก็สลับสลับกันฉีดนะคะ ไม่ได้ฉีดทีเดียวนะเนี่ย อันนี้ อิมิดาโคพิด
เพี้ยไฟแมงวีขาวหนอนชอนใบ
เพี้ยไฟแมงวีขาวหนอนชอนใบ หมดยังคะ
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้คืออะไร อันนี้คืออะไร
จิ๊บ จิ๊บ ยายืด
ยายืด อันนี้ยายืด จิบเบอร์ลิน มันทำไมไม่โฟกัสวะ
เราใช้ตัวนี้คนอื่นใช้ตัวไหนไม่รู้
เราใช้ตัวนี้ไม่รู้คนอื่นใช้ตัวไหน นี่คือจิบ อะไรอ่ะ ไม่ใช่จิบเบอร์เลลิกเหรอ แอซิดยี่สิบเอสที อ้าวทำไมไม่โฟกัสวะ อันนี้ อันนี้เป็นยายืด
เป็นยายืด
ใช้กับอะไรได้บ้าง
ได้ทุกชนิด
เช่น
ได้ทุกพืช ถั่วแตง ข้าวโพด อะไรได้หมด
ถั่วแตงข้าวโพดอะไรได้หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นยาทั้งหมดที่เราใช้ในหน้านี้ หน้าร้อนหรือหน้าอะไรก็ได้เนาะ
ใช่ หน้าอะไรก็ได้
หน้าอะไรก็ได้แต่มันคือยาที่จำเป็น
อืม แต่ขาดไม่ได้นี่ พระเอกของเรา
พระเอกของเรา
ขาดไม่ได้
แมนโคเซปคือพระเอกของเรา
ป้องกันเชื้อรา
ป้อง
ได้ทุกชนิด
นี่คือป้องกันเชื้อราได้ทุกชนิด พระเอกของเราค่ะ นี่แหละค่ะ
ฮอร์โมนของเราก็มีแค่นี้ มีแค่สามตัว
ฮอร์โมนของเรามีแค่สามตัว นี่แหละค่ะ ที่เราต้องใช้ไว้เสริมพืช เออ เรามาบอกแค่นี้นะคะ กดติด <laughs> ชื่อเรากดติดตาม เพื่อรับชมการทำงานของเรา อัน อันนี้
ต่อคลิปต่อไป
ใครใครมียาอะไรแนะนำบ้างก็คอมเมนต์ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็น
ใช้เหมือนกันไหม
ใช้เหมือนกันไหมอะไรยังไง อันนี้เป็นยาที่เราติดติดบ้าน
ติดบ้าง
เป็นยาสามัญของเรา เป็นยาที่เราใช้ไว้ติดบ้านนะคะเนี่ย ทั้งหมดนี้เลย แต่ไอยาที่แบบฆ่าหนอนฆ่าอะไรบางทีเราต้องฉีดสับกัน
หลับ
สลับกันอ่อนบ้าง ไอหนักบ้างเพื่อให้
ไม่ให้มันดื้อยา
ไอไม่ให้ดื้อยา ค่ะ เออ เออขอจบคลิปนี้ แค่นี้นะคะ ใครมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ หรือใครจะถามอะไรก็คอมเมนต์ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า อะไรนะ จะพูดอะไรพูดมา เจอกันคลิปหน้านะคะ กดติดตามเพื่อรับชมการทำงานของเรา ลุงอ๊อฟกับป้าแตน หรือว่าเพจป้าแตนกับลุงอ๊อฟปะ อ่า สวัสดีค่ะ